สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ดร.แต๋วก็มาจากกับมาจากกรุงเทพเพื่อมานครสวรรค์บ้านนอกนะคะ บ้านนอกที่บ้านเลขที่สองหมู่สาม ตำบลสะทะเล อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่ดร.แต๋วเกิดนะคะ บ้านเนี้ยก็จะเป็นบ้านเลขที่สองหมู่เก้า ตำบลย่านมัดซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ แล้วพอตอนหลังก็ยกฐานะเป็นตำบลสะทะเลนะคะ ก็เลยได้บ้านเลขที่ใหม่เป็นบ้านเลขที่สองหมู่สาม ตำบลสะทะเลนะคะ หวยงวดเนี้ยที่หวยออก เก้าสองเก้า สามสามสอง นะคะ แล้วก็ข้างล่าง แปดสาม นั้นนะ เก้าสองเก้า เนี่ยก็คือบ้านเลขที่เก่าของบ้านเนี้ยบ้านตำบลย่านมัดซีนะคะ บ้านเลขที่สองหมู่เก้านะคะ ส่วน สามสามสอง นั่นก็คือบ้านเลขที่สองหมู่สามนะคะ ก็คือบ้านดร.แต๋วทั้งหมดเลยนะคะ ส่วน แปดสาม เป็นคอนโดเลยนะคะ เป็นคอนโดค่ะ คอนโด ห้าสิบทับแปดสาม นะคะ ดร.แต๋วจะบอกว่าเลข เก้าสองเก้า สามสามสอง นั่นน่ะ แล้วก็ แปดสาม นั่นน่ะ ก็หมายถึง อ่า หมายถึงอย่างนี้ หมายถึง พระราชพิธีบรมราชาภิเษก อ่า ไม่ใช่ หมายถึงพระราชพิธีกาญจนาภิเษก อ่า เราดูได้ยังไงล่ะ ดู รู้จากตรงนี้ ดูจากตรงที่ วันที่มี ยี่สิบเก้า อ่ะ วันภาษาไทยแห่งชาติ อ่า ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เสด็จ เสด็จอภิปรายนะคะ บรรยายให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาการใช้ภาษานะคะ ปัญหาการใช้ภาษาไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า อ่า มอง มองเลข ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นั่นนะ หมายถึง เลข ห้าสิบ อะ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ ปี เขาเรียกว่าพระราชพิธีกาญจนาภิเษก อ่า พระราชพิธีกาญจนาภิเษกเนี่ย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่เขาเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หวยก็เลยมีทั้งเลข สามแปด แล้วก็เลข สามเก้า อ่า เข้าใจไหมคะนะ อ่า อันนี้คือมองได้หลายเรื่องเลยนะคะ เลข ยี่สิบเก้า เลข สามสอง เนี่ย อ่า ถ้าเลข ยี่สิบเก้า เนี่ย ยี่สิบเก้า ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับพระสงฆ์นิกรนำไปถือนำไปปฏิบัตินะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ครบ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ครบ ยี่สิบสาม ปีก็คือ สามห่วง สองเงื่อนไข อ่า นี่คือทางสายกลาง ทางสายกลางนะคะ สามห่วง สองเงื่อนไขเนี่ยก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เนี่ยเลขที่เลขหวยที่ออกงวดเนี้ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของศาสนากับเรื่องของเรื่องศาสนาเรื่องของ เอ่อ เรื่องของนักการเมืองอ่าแล้วก็เรื่องของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในเลขเดียวกันนี่แหละอยู่ด้วยกันหมดเลยแล้วก็เรื่องเลขที่ออกเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ หวยออกเนี่ยจะเป็นเรื่องของจังหวัดนครนายกแล้วหวยงวดเนี่ยก็จะมีแต่เลขของนายกนะอ่าเขาเรียกเขาจึงบอกว่าอันนี้คือนครนายกไงอ่าก็นครนายกก็คือเลขอ่ะสองสามก็เป็นเลขสองสามเนี่ยนะก็เป็นเลขของ นายกทักษิณถ้าเลขสองแปด สองแปดเนี่ยจะแยกออกจากกันก็คือมีสองอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็มีแปดอยู่ข้างล่างเขาเรียกว่ายี่สิบแปดถ้ายี่สิบแปดเนี่ยก็คือนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกคนที่ยี่สิบแปดอ่ะแล้วก็มีเลขสองเก้าใช่ไหมเลขสองเก้าก็คือนายกตู่เป็นนายกคนที่ยี่สิบเก้าอ่าแบบนี้นะคะเขาต้องดูแบบนี้นะคะส่วนเลขอันอื่น เลขอันอื่นอย่างเช่นเลขของ นายกชาติชายนายกชาติชายเป็นนายกคนที่สิบหกแต่นายกชาติชายเนี่ยไม่ได้มีเลขสิบหกอยู่ใน อยู่ในรางวัลที่หนึ่งและรางเลขเลขท้ายสองตัวนะคะแต่นายกชาติชายเนี่ยท่านก็จะ บริหารประเทศเนี่ยสิ้นสุดวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะอ่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์แล้วพศเนี่ยดร.แต๋วตอนนี้ไม่ได้มีมือไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูก็เลยทำให้จำได้แต่ว่านายกชาติชายชุนหวันเนี่ยท่านเป็นนายกแล้วก็สิ้นสุดเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก็เลยจำพศไม่ได้เดี๋ยวก็ไปดูอีกทีเนาะก็คือว่าแต่ละฝัน แต่ละอ่าในฝันฝันของหวยที่ออกงวดวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยจะเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนายกตู่ก็เป็นนายกนักการเมืองท้องถิ่นเนาะอ่ามีนั่นแหละเพราะว่าหวยออกจังหวัดนครนายกแล้วหวยที่ออกนั้นก็ เป็นเลขของนายกจริงๆทั้งนั้นเลยนะคะอืมแล้วงวดนี้นะคะดร.แต๋วก็ยิ้มมุมปากแล้วนะคะยิ้มมุมปากเพราะว่า เท่าที่ฟังคลิปสองคลิปเองนะเท่าที่ฟังคลิปสองคลิปเนี่ยอ่ารู้ละพอจะรู้แล้วแหละว่า หวยงวดวันที่สิบหกกันยายนเนี่ย จะประมาณไหนอืมตอนนี้รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะฟังความฝันไปได้แค่สองฝันแล้วก็คิดว่า ใช่แล้วแหละใช่แล้วแหละยิ้มมุมปากตั้งแต่ตอนเนิ่นๆเลยนะคะอืมยิ้มมุมปากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะเล่าให้ฟังอีกทีนะคะว่าเอ่อ จะเป็นทำนองไหนนะคะโปรดติดตามโปรดติดตามแต่อย่าแต่อย่ามาตามเลขนะคือติดตามฟังได้แต่อย่ามาตามเลขดร.แต๋วนะเพราะว่าเดี๋ยวพอไปซื้อหวยไม่ถูกอ่ะก็จะมาบ่นว่าอุ้ยเนี่ยตามดร.แต๋วแล้วทำให้หมดตังค์อย่างนั้นอย่างนี้อย่าชนะอย่าชนะคือคือเธออย่ามาซื้อตามชนะเพราะว่าดร.แต๋วเนี่ย ซื้อหวยเป็นไงซื้อหวยเป็นก็เลยสามารถที่จะเอาเงินหวยนั้นนะมาใช้ได้ไงรู้วิธีการซื้อเนาะแล้วถ้าจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครที่ยังไม่ปรับ mindset ของตัวเองนะไปปรับทัศนคติของตัวเองเลยนะว่าเอออย่าคิดแต่ว่าเออแค่ความฝันนะมันเป็นแค่ความฝันนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย จริงๆความฝันก็คือขุมทรัพย์ถ้าเธอปรับทัศนคติหรือ mindset ของตัวเองได้นะเธอก็จะหาขุมทรัพย์ได้เพราะว่าแต่ละคนก็จะบอกแค่ความฝันแค่ความฝันไอ้นั่นแหละนั่นแหละเธอไปดูถูกไงเขาเรียกว่าจริงๆความฝันเนี่ยเป็นเรื่องที่สูงส่งเขาบอกเขาบอกเพราะว่าความฝันเป็นเรื่องที่สูงส่งเพราะว่าเธอเป็นคนฝันเองไงหรือว่าเธอจะให้มันเป็นเรื่องต่ำๆอะอะไม่มีคุณค่าอะเป็นเรื่องของเธอเลยนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเห็นว่าความฝันของเธอเป็นแค่เออ ไม่มีคุณค่าไม่ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรอะนั่นแหละเธออย่ามา อย่ามาหวังว่าเธอจะถูกหวยนะเธอต้องไปปรับ mindset ของตัวเองให้ได้ก่อนนะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยความฝันเนี่ยเขาเป็นสิ่งที่สูงส่ง ความฝันเป็นสิ่งที่สูงส่งอ่าแล้วก็ถ้าใครที่เคารพความฝันของตัวเองหรือเคารพความฝันของผู้อื่นนะคนนั้นแหละจะได้รางวัล จะได้รางวัลตอบแทนอ่าอันนี้ดร.แต๋วฝากความเอ่อ ฝากความห่วงใย ไปให้ตัวเองปรับ mindset นะอ่าถ้าไม่ถ้ายังปรับ mindset ไม่ได้เธอก็ อย่าหวังว่าจะถูกหวยก็แล้วกันอืม ไม่ได้ไม่ได้บอกว่า อะไรหรอกอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวดร.แต๋วจะเล่าความฝันของ อ่าของตัวเองแล้วก็ของอาจารย์นิวตันอีกสองอีกสักสองเรื่องเพราะว่าเป็นความรู้ที่เราจะต้อง บันทึกไว้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยที่เกี่ยวกับว่าฟางเส้นสุดท้ายโอ้ดร.แต๋วฝันดีนะเกี่ยวกับฟางเส้นสุดท้ายกับเรื่องของเอ่อแก้วที่มันร้าวแล้วอ่ะอ่าแก้วที่มันร้าวแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วลงรถกันนะลงรถกันนะคะ